สวัสดีค่ะ แอดลงแนวทางหวยฮานอยให้นะคะ วันที่สิบสามเดือนสิบสองหกสี่ค่ะ ฮานอยแอดที่ลงให้วันที่สิบสองฮานอยแอดฟันเน้นๆปกติ แต่ก็เข้าฮานอย วี ไอ พี ตรงๆตัววงตัวเน้นของแอดเลยค่ะ แอดฟันรูดหกกับเจ็ด แอดวงสามหกสามเจ็ด หกเจ็ดเนี่ยค่ะ มาด้วยกันเลยเป็นหลักร้อยทั้งสิบทั้งร้อยทั้งหน่วยเลยค่ะ วันนี้แอดก็มาลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะคะ วันที่สิบสามเดือนสิบสองหกสี่ฮานอยรวมนะคะ ฮานอยนะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าจะออกฮานอยอะไรนะคะ เพราะแอดก็คำนวณมาตามสูตรตามนี้ละค่ะ อย่างที่แอดเน้นบอกว่าฮานอยปกติอย่างเงี้ย บางครั้งก็มาบางครั้งก็ไม่มานะคะ มันมาได้ทุกหน่วยนะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเลยค่ะ ถ้าชอบเลขตัวไหนก็ตัดไปซื้อนะคะ ถ้าชอบทุกตัวก็ซื้อทุกตัวเลยค่ะ แต่แอดขอฟันสามนะคะ ฮานอยพรุ่งนี้แอดฟันสามนะคะ รูดสามนะคะ ถ้าใครชอบสามก็รูดสามเลยนะคะ ตัวฟันแอดนะไม่เคยพลาดหรอกค่ะ เน้นๆนะคะสามนะคะ ฟันรูดสามนะคะ เนี่ยค่ะที่แอดให้นะคะ แอดขอเน้นเน้นหกสามหน่อยนะคะหกสามนะคะ เน้นใครชอบก็ซื้อหนักๆหน่อยแล้วกันค่ะเนี่ยหกสาม ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ให้แอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เฮงๆปังๆค่ะ